ล่าเนื้อคน ป่าทึบมืดสนิท มีแต่เสียงใบไม้ปลิวๆ และกิ่งไผ่หักแตกใต้ฝ่าเท้า กลิ่นเหม็นอับขึ้นหืนจากซากศพที่เน่าเปื่อยใต้พื้นดิน หญิงสาวคนหนึ่งวิ่งเซ่าส่ายไปมา เท้าเปลือยถลอกเป็นแผลจากหินแหลมและหนาม เลือดไหลเซาะลงพื้นดินเป็นรอยสีดำ เธอหันไปมองหลัง ดวงตาถลนด้วยความหวาดกลัว ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน เสื้อผ้าขาดเป็นผืนผ้าห้อยๆ เลือดซึมผ่านผ้าออกมาเป็นจุดเปื้อนเข้มๆ เธอสะดุดล้มลงไปในโคลนเน่า ใบหน้าจมลงไปในกองใบไม้ผุพัง ใกล้ๆกันมีเสียงฝีเท้าก้าวเดินเรื่อยๆ ช้าและมั่นใจ เสียงหายใจหนักและหอบจากผู้ตามล่า ในมือถือขวานหนักเปื้อนคราบเลือดแห้ง แสงจันทร์ส่องผ่านใบไม้ แสดงให้เห็นใบหน้าเปื้อนเลือด พรุน หนวดเครายุ่งเหยิง ดวงตาเพ่งมองด้วยความโลภอยากได้ หญิงสาวหนีต่อไป เล็บขูดขีดไปบนดิน เสื้อผ้าติดกิ่งไผ่ ผิวหนังถลอกเป็นแถบยาว เธอรู้ว่าการหนีไปเรื่อยๆนั้นไร้ประโยชน์ แต่ความกลัวบังคับให้เธอหนีต่อไป